สวัสดีค่ะ วันนี้ Tangmo ก็จะพาท่านผู้ชมมายกยอปลากระดีและกุ้งกันนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงของฤดูกุ้งและปลากระดีที่สามารถยกยอแล้วก็ เป็นอะไรที่หาค่อนข้างจะได้ง่ายนะคะ ยอของเราก็จะทำมาจากมุ้งเก่า เป็นการยกโดยการใช้ลำนะคะ คลุกกับลูกดินโยนเข้าไป อันนี้ก็ยกครั้งแรกนะคะ ก็จะได้ปลากระดีนี่นะคะ ก็เป็นวิธีหาปลาที่ Tangmo นิยมใช้มาก เพราะว่าการยกยอเราจะได้ปลาที่เป็นลูกปลาต่างๆนะคะ จะค่อนข้างจะมาติดโดยการใช้ลำล่อนั่นเองค่ะ ก็เป็นวิธีการหาปลาแบบชาวบ้านนะคะ ที่ใช้มุ้งเก่านะคะนำมาทำเป็นยอ และเราก็มายก แหล่งน้ำที่ยกส่วนใหญ่เราก็จะเป็นคูคลองต่างๆนะคะ เพราะว่าการยกยอส่วนใหญ่ลูกปลากุ้งและปลากระดีก็จะชอบอยู่ในทางน้ำไหลนั่นเองค่ะ นี่นะคะก็จะมีลูกปลาติดมา ยอนี่เราก็ทำเองนะคะ ไม่ได้ซื้อหาอะไรก็คือใช้มุ้งเก่าบวกกับไม้ไผ่แล้วก็ทำที่โค้งงอนะคะ เราก็ออกไปหาปลาได้แล้ว ก็เป็นวิธีการประหยัดที่สามารถหาปลาได้จริงนะคะ ช่วงนี้ก็เป็นฤดูน้ำลด คนก็นิยมหาปลากันมาก อย่าง Tangmo ก็จะไปวางตรงช่องที่มีน้ำไหล ก็จะทำให้ได้กุ้งกับลูกปลาเยอะมากๆค่ะ ก็เป็นบรรยากาศชาวทุ่งนะคะ ที่เราไปหาปลา ยกแต่ละครั้งก็จะตื่นเต้นมากมาย ลุ้นกันค่ะว่าได้เยอะได้น้อย บางจุดก็ได้เยอะนะคะ อย่างจุดนี้ได้เยอะมากๆค่ะ นี่ก็มีปลากระดีเยอะแยะนะคะ แล้วก็กุ้งฝอยด้วย ก็ขอบคุณนะคะ ที่ติดตามรับฟังรับชม เป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่ Tangmo ชอบค่ะ